สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องข่อยสิพาหมู่เจ้าไปเบิ่งร้านขายดอกไม้อยู่ในเมืองนอกเนาะคะ อัน อยู่นี่ก็เป็น เมืองเฮากีบูดัดเนาะค่ะเฮากีบูดัดประเทศฟินแลนด์เนาะจ้ะ เป็นบ้านเกิดสามีข่อย เป็นเมืองเกิดของเราบางหันก็ออกมาจากบ้านพักตากอากาศบ้านพัก holiday นะคะ พากันไปเอาเรือมาก็เห็นร้านดอกไม้สวยๆงามๆก็เลยเอามาฝากพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน เดี๋ยวจะต้องไปถามขออนุญาตเขาก่อนว่าถ่ายได้บ่นะคะ เพราะว่าคนฟินเขาบ่คือคนไทยเฮาบางทีเขาก็บ่ให้เฮาถ่ายเนาะค่ะ Terve.
Niin. Joo.
Onko sinä myy?
En.
Ei. ตัวเดียว ถามว่าเจ้าเป็นคนขายบ่เพิ่นบอกบ่ Terve. Anteeksi, saanko mä ottaa kuva? Kiitos. ถามเราก่อนว่าถ่ายได้บ่เพิ่นบอกได้ ก็เอามาให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องดอกไม้สีสวยๆงามๆนะคะ เฉพาะช่วงหน้าร้อนเนาะจ้ะ ช่วงหน้าร้อนนะคะ พี่น้องเขาจะมีดอกไม้มาขายกันนะคะ ช่วงหน้าหนาวขายบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่า น้ำแข็งมันลง ดอกกุหลาบหนูพี่น้องเบิ่ง
Kolme varmaan.
7 ยูโร หลายร้อยบาทบ้านเฮาเลยนะคะ
Miten te haluatte sen kuvan?
ข่อยนี่ผู้หนึ่งพี่น้องข่อยเป็นคนมักดอกไม้ มักสีสันความสวยงามของดอกไม้เนาะค่ะ
Mulla kato semmoisia.
คนผู้หญิงไทยเฮาก็ เปรียบเสมือนดอกไม้เนาะค่ะพี่น้องเนาะสีสันสวยงาม ผู้ลางคนก็สีงามจนเกินไปข้างนอกดูสวยข้างในดูบ่สวยนะคะ <laughs> ก็เฮาก็ต้องเบิ่งกันไปเนาะค่ะเพราะว่า จิตใจคนเฮาเดี๋ยวนี้มันอ่านกันยากเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นมาดีเพิ่นก็ เฮาก็บ่รู้ว่าผู้ใดมาดีผู้ใดมาบ่ดีเนาะค่ะ เฮาก็ต้องค่อยๆเบิ่งกันไป แต่ว่าทางที่ดีชีวิตคนเฮาคือว่าฮักกันไว้ดีที่สุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็มาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะสวยๆงามๆอยากให้เห็นอันนี้ก็คือดอกดาวเรืองเนาะจ้ะ ดอกดาวเรืองเมืองนอกเนาะค่ะ มันก็คือกันกับบ้านเฮาเลยเนาะข่อยมักดาวเรืองทางอัน ดาวเรืองทางเชียงใหม่เนาะค่ะ ดอกสวยดอกใหญ่งาม กุหลาบหนู ก็เห็นของสวยๆงามๆก็เอามาให้เพื่อนๆพี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะ คลิปข่อยก็มีถ่ายให้เบิ่งมีสาระแหน่ไร้สาระแหน่ก็ ว่ากันไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บางทีข่อยก็มีคลิป มาสอนนู่นนี่นั่นให้เพื่อนๆพี่น้องได้ รู้กันเนาะประสบการณ์ชีวิต ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะว่าชีวิตการ ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยอ ไปก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ยอีห่านะ สวยๆ ไปก่อนเด้อพี่น้องลุงข่อยเอิ้นแล้ว โอ้ย งามแท้วะ Kiitos <laughs> ไปก่อนพี่น้องเพิ่นสิเอาเรือไปลงท่าเรือเนาะค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ